สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan ล่องเรือตามลำคลอง อยู่เยอรมันค่ะ อันนี้ก็เป็นตอนแลงๆแล้วเด้อค่ะ อากาศดีดีแดดออก ลมพัดเย็นๆเนาะค่ะเนาะ ล่องเรือนะไปเข้าอีกอันเขื่อนหนึ่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็นะไปหาที่จอดเรือพี่นาดี บรรยากาศดีดีเด้อจ้ะเด้อ นะโซ อันนี้ก็ เรือที่มันจอดเนาะค่ะเนาะ จอดตามลำน้ำลำ ลำลำแม่น้ำว่างั้นเถอะ บรรยากาศเนี่ยอันพระอาทิตย์กำลังนาอันตกดินค่ะ เริ่มนะลงละ ท้องฟ้าก็เป็นสีออกเหลืองๆละ ให้ทุกบ้านมีความสุขได้จ้า สวัสดีค่ะ